สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดกับยายอิงอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาทางป่าริงวูด ป่าเอวอนจ้ะ ทางป่านี่มันเป็นป่าแห้ง มันสิบ่ค่อยมีเห็ดหลาย เป็นหยังยายอิงคือบ่ไปทางพุ้น คือว่ามื้ออื่นยายอิงสิพาหมู่ไปเก็บ ก็เลยว่ายังบ่ทันได้ไปเก็บป่านั่นดอก ป่านั่นน่ะ มันเป็นป่าที่เห็ดหลาย แต่ว่ายายอิงขี้คร้านย่างไกล มื้อนี้มาย่างใกล้ๆ ก็พอแล้วจ้ะ นี่ดอก นี่ เห็นบ่ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ค่ะ ยายอิงอีตัดขาเอาแบบนี้เลย นี่จ้ะ เห็นบ่ ดอกขาวๆ นี่ดอกอ่อนๆ เอาแบบนี้ ตัดขาไปพร้อมมื้อนี้ <laughs> เอาถุงมากะว่า จักอีเต็มถุงบ่เต็มถุง หาเบิ่งไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าทางนี้น่ะ เห็ดมันบ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันนี่เป็นเห็ดขาลายส่วนมากนะคะ เดี๋ยวเอาเห็นแล้วกะสิเก็บให้เบิ่งอีก มันบ่ค่อยหลาย ยายอิงเพิ่งเก็บได้สองสามดอก ย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ดอกหนึ่ง เก็บจ้ะ นี่ บ่ทันแก่ มื้อก่อนนั่นที่มาก็ได้หม่องโซนนี่ล่ะ เห็ดเผิ้งหวาน งามๆ พี่น้อง เอาเดี๋ยวยายอิงตัดขาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ยายอิงตัดขาก่อน ปกติบ่อนี่นะ น้ำสิเต็มเด้อจ้ะ เนี่ย น้ำสิเต็ม แต่ปีนี้เบิ่งน้ำพี่น้อง เบิ่งน้ำน้อยๆ แต่ว่ายายอิงมาพ้อกลุ่มเห็ดละ เอาไปเก็บกันจ้ะ จักสิได้หรือบ่ เพราะว่ายายอิงบ่ได้มาสองมื้อพี่น้อง แต่ยายอีเลือกเอาเด้อ ยายอีเลือกเอา เลือกเอาดอกงามๆ นี่จ้ะ กลุ่ม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งกัน นี่เด้อ เขาสิออกนี่ นี่ดอก อึ๊บ อันนี้ดอก สามดอกงามๆ ละ บัดนี้มาเบิ่ง กลุ่มนี้คือดอกใหญ่จ้ะ นี่ นี่ กลุ่มนี้ได้อยู่พี่น้อง นี่ค่ะ ได้อยู่ เขาสิเกิดประมาณเมื่อวานนี่นะคะ แต่ว่ายังได้อยู่ เนี่ย กลุ่มใหญ่อยู่ ก็เลือกเอาพี่น้อง เลือกเอา อันนี้บ่เอา อันนี้เอา ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้เกิดใหม่ๆ นี่จ้ะ มีอยู่ประมาณ 10 ดอก ดอกนี้เอาบ่เนาะ เอาได้อยู่ ประมาณ 10 ดอก เดี๋ยวยายอิงไปหาย่างเก็บเบิ่งก่อน เพราะว่ามันมีอีกอยู่นี่ ดอกใหญ่ๆ ย่างเบิ่ง นี่ แต่ดอกไปไสบุ <laughs> เหลือแต่ขา นี่ คือว่ายายบ่ได้มาสองมื้อเนาะ ยายไปทางพู้นน่ะ ทางป่าริงวูด เออ ทางป่าริงวูด นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ กลุ่มหม่องนี่สิเป็นกลุ่มเห็ดออกใหญ่อยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกสองดอกอยู่ทางพู้นนะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้ปกติ มันสิน้ำท่วมเด้ พอน้ำท่วมแล้วเห็ดมันสิออกดี แต่ว่าปีนี้มันบ่ท่วม น้ำตรงนี้บ่มี นี่ นี่พี่น้อง สองดอกค่ะ เออ อีกดอก เขาก็สิค่อยทยอยออกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าได้ออกแล้ว เห็ดสิค่อยทยอยออก ทางนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งแบบนี้ล่ะค่ะ อีเป็นเห็ดเผิ้งแบบนี้ เผิ้งขาลาย บ่ค่อยมีเห็ดเกาลัดเนาะ ป่าทางเนี้ยสิมีแต่เห็ดเผิ้งขาลายหลาย ยายอีย่างเบิ่งดอกอ่อนๆ เขาก่อนเด้อ ที่เขาสิเกิดมื้อนี้จ้ะ ย่างเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าคราวที่แล้วที่ยายมาเนี่ย ยายมาได้อยู่นี่สี่ห้าดอก แล้วก็ได้เห็ดเผิ้งหวานสองดอก สองมื้อที่ผ่านมา บัดทีนี้ยายผัดไปทางพู้นค่ะ ทางอัน อิหยังเกาะ ทางริงวูด ดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มันล้ม อีกดอกหนึ่งทางพี้ โอ้ สามดอก ว่ามันดอกเดียว เอาย่างเบิ่ง เดี๋ยวจั่งอีไปตัดขาค่ะ นี่ อ่ะ นี่ นี่ดอกอ่อนๆ แม่นหมาพี่ย่างไปเตะสบู่ อึ๊บ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวจั่งอีไปตัดขาพี่น้อง เก็บ เนี่ย เวิ้งนี่มันสิเป็นเห็ดอันนี้จ้ะ เนี่ย เขาออกละ อันนี้เขาสิออกตั้งแต่มื้อวานนี่ ถ้ามามื้อวานนี่สิได้ออกดอกอ่อนๆ ตุ่มๆ แต่ก็ยังบ่ทันได้ถือว่าแก่ ย่างเบิ่งพี่น้อง ย่างเบิ่งก่อน เฮาก็สิมาจุดใดที่เขาเคยออกกันล่ะ เห็ดนะ เวลาเฮาย่างเบิ่งเห็ดเนาะ เฮาก็สิมาจุดที่เขาเคยออกล่ะค่ะ แล้วเวิ้งนี่เขาเคยออก เดี๋ยวเขาสิออกอีกอยู่ ออกเต็มนี่ล่ะพี่น้อง ออกเต็มนี่ล่ะ แล้วเวิ้งนี่ บัดนี้เดี๋ยวยายอิงอีไปตัดขาก่อนเด้อ ค่ะ ย่างเบิ่งแล้ว ย่างสำรวจเบิ่งให้มันหมดไป แล้วค่อยไปตัดขาเทื่อเดียว ย่างเบิ่งพี่น้อง ย่างนำกันนี่ล่ะ เวิ้งเห็ดที่มันออกนะ มันอีซุ่มกว่าหมู่หม่องเนี่ย หม่องนี่มันอีซุ่มกว่าหมู่ที่ยายอิงย่างมานี่ เพราะว่าเขาสิซุ่ม ปกติ เขาจะต้องมีน้ำท่วมในบ่อน่ะ น้ำสิเต็ม ปีนี้บ่มีน้ำจักหน่อยน่ะ น้ำเห็นบ่ หากะเห็นน้ำ เอาละจ้ะ มาตัดขาก่อน ย่างหลาย เดี๋ยวสิไปย่ำดอกอ่อนที่มองบ่เห็น อีกจักสองมื้อค่อยมาใหม่ มาเบิ่ง แต่ว่ามันเกิดหลายเด้อล่ะปีเนี่ย หม่องเนี่ย เกิดหลายกว่าหมู่เด้อดอกนี้ ยายอิง หมายายอิงแล่นเหยียบ หมาแล่นเหยียบ มันย่างไปเบิ่งทางพุ้นดู น้ำ ย่างมาเบิ่งทางนี้ดู มีบ่ บ่มีดอก บ่มีแล้วล่ะ มันอีมีอยู่ทางพุ้นอีก แต่ว่ายายคือสิบ่หม่นไปดอกค่ะ ยายเมื่อยแล้ว ย่างหม่นป่าจั่งซี้ล่ะ คันมา คันอยากได้ก็ต้องไปหม่นป่าแบบนี้ล่ะ ยายบ่มักหม่นป่า ยายก็เลยย่างไปทางพุ้น ทางอันริงวูดพาร์คพุ้น บ่ต้องได้หม่นป่าดี เต็มเห็ดนะ เอา เดี๋ยวมาตัดขานำกันก่อนพี่น้อง เวียนหน้ากับยายบ่เนี่ย ตัดขาก่อนเด้อ กองจุนพูนอยู่พี้ <laughs> ตัดขาก่อน